เอาสิ เอาเร็ว มีมีมีหนวดมีเขาด้วย
ก้อยกันเหมือนเลยเฮ้
ครูเขากงกงเปลี่ยนทุกอาทิตย์
ไม่
ซ่อมกงทุกวัน
ห้องข้างๆบอกกูจะนอน เขาเล่นกัน
เขาเล่นกันเลยเขาซัดกันจริงๆอ่ะ
เล่น
โอ้โหน้ำซุปเลยอ่ะ
อันนี้ลิงต่างกันอืม
หน้าเหมือน
โกดิ
โอ้จะถ่ายหนูด้วยลูก
อ๋อนั่นของพ่อ
แต่ว่าลิงเขาล่าเริงมาก
เดี๋ยวคันไง
อันหูเหรอลูก
ลิงกระรอก
สวัสดีค่ะ โอ้ยทำไมหล่อหล่อขนาดนี้เนี่ย
ไม่เหมือน
อ้าวโอ้ย
อุ้ยอุ้ยดู
นั่นไงเขาก็หยิบไปกินอ่ะ
จาทั้งนั้นแหละแก
เฮ้ยแต่เขาโอ้ขอบคุณค่ะ พวกเนี้ยเข้าไปในป่าแล้วเขาก็จะฆ่าพวกอวัยวะที่
ดูหน้ามันดุมากเลยอ่ะ
อืมเออ
พ่นออกมาเลยอะกลัวเขา
นี่มาแล้ว
นี่ตัวลูกน่ารักจังเลย จมูกใหญ่มาก มันหมาชิบะ
ใช่
อืม
นิ้วเขาหายอ่ะ
แชมเปญติช่าช็อตนี้กูตายว่ะ
ไหวไหมลูก
อะไรจ๊ะ
หรือเปล่า
เหมือนหมา
ต้องให้
เด็กอยู่ก็เขาก็เลยขึ้นขึ้น
เขาตัดนี่เขาต้องตัดพวกกัน พวกเรา อะไร
น่ารักจังเลยอ่ะโอ้น่ารักจังเลยท่าโตโน่ทำท่าโตโน่ขนเขาต้องนุ่มมากแน่เลยดูแน่นมากเลยอ่ะ
เขาบอกตัดที่นี่
สวัสดีค่ะ
โคตรหล่อเลย
สวัสดี อุ้ยน่ารักสวยจัง
ดูจับโทรศัพท์นะ
อย่าเข้าไปใกล้นะ เดี๋ยวเขาดึง
โอ้
เกาไหมเกาต่อไหมกระทิว
หล่อมาก อืมหล่อจังเลย
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนู้นนะ
ทำไมหล่อจังเลย เมื่อกี้น่าจะเป็นสัตวแพทย์
ใช่ใช่ก็ต้องใคร
แจ๊
เชือก
เขาคงร้อน
แฟร์เหรอพรปะ
นั่งถ่ายอยู่นั่น.